คุณเคยสงสัยไหมฮะว่าผิวบริเวณนี้เนี่ยนะฮะใต้วงแขนเนี่ยอยู่ใกล้กันกับหน้าเรามากเลย แต่ว่าการดูแลเอาใจใส่หรือการบำรุงเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับราวฟ้ากับเหวกับการดูแลใบหน้า ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องปัญหาตรงนี้กัน น้องอาชิฮะปกติเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไหว้ค่ะ รายการเรามันไม่มีการเปิดอะไรทั้งสิ้น พี่อยากจะถามน้องอาชินิดนึงว่าปกติหนูแบบว่าใส่ใจผิวน้องจักนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
โอเค คือถ้าเกิดย้อนความกลับไปตั้งแต่สมัยแบบหนูยังเป็นวัยรุ่นอะคือตอนนั้นหนูไม่ดูแลอะไรเลยทั้งหน้าและตัวแต่ว่าพอมาปัจจุบัน
อืม หน้าด้วยเหรอ
ใช่แต่พอมาปัจจุบันหนูแบบดูแลทั้งผิวหน้าผิวตัวผิวจักแร้คือดีมากคือเชียเป็นคนมีกลิ่นตัวบอกเลยคือตอนเด็กๆชีก็ไม่รู้แบบเราก็เล่นออกกำลังกายตามปกติค่ะจนแบบมารู้ตัวว่าตัวเองมีกลิ่นตัวจากการที่เพื่อนมาบอกเราแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มใช้ด้วยการลองผิดลองถูกมาตลอดซึ่งแบบแต่ก่อนหนูก็จะใช้อะไรที่เป็นแบบลูกกลิ้งโรลออนบ้างก็อายมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนหนูชอบใส่เสื้อยืดสีขาวด้วยแล้วชุดนักเรียนเป็นสีขาว
เออ อืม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  อ๋อ อ่า ค่ะ อืม
ลูกกลิ้งอ่ะพี่ชัยใช้แล้วมันเหลืองมันเป็นคราบ
ค่ะ อ๋อเหรอ
คือแบบอยากถ่ายรูปให้ดูมากชุดนักเรียนหนูทุกตัวก็คือมีคราบเหลือง
คือเป็นวงอย่างนี้เลย
ใช่ชุดนักศึกษาคือเป็นวงเหลืองเลยค่ะ
อุ๊ยก็ดูไม่งามเนาะ
ดูไม่งามอย่างแรงเลยค่ะ
ดูเสียบุคลิกนิดนึงอ๋อแปลว่าอย่างอาชีก็อาจจะดูแลผิวใต้วงแขนมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะในขณะที่พี่เนี่ยแทบจะไม่เคยดูแลเลยซึ่งล่าสุดพี่ไปเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคุณเอ๋ยมันดีมากๆ
ใช่ ค่ะ ก็อย่างที่พี่ชัยบอกไปนะคะตัวที่ชีอยากจะมาแนะนำวันนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็น Vaseline Dry Serum นะคะซึ่งตอนแรกอ่ะชีก็งงมากว่าเอ้ย
อืม
Dry Serum มันคือเซรั่มอย่างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันคือเซรั่มบำรุงผิวใต้วงแขนแต่ว่ามันช่วยเรื่องการระงับกลิ่นกายด้วยพี่ชัยคือมันเป็นนวัตกรรมที่แบบ
อ่า คือมันเลิศมากอ่ะ
พีคใช่คือ
คือนอกจากจะบำรุงแล้วยังช่วยแบบว่าไม่ให้เรามีกลิ่นตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนสกินแคร์ที่แบบระงับกลิ่นกายไปด้วย ซึ่งมันแบบเหมือนเราทำหนึ่งแต่ได้สองคือแบบบางทีคือถ้าเกิดชีต้องใช้ทาโลชั่นธรรมดาเพื่อให้ผิวกระจ่างใสหรือต้องมาทำทับด้วยโรลออน
อ่า
มันเหมือนยิ่งตีกัน แต่ว่าอันนี้คือแบบดีอย่างที่หนูบอกว่ามันช่วยให้ผิวเรียบเนียน ซึ่งเขาก็จะมี 4 สูตรด้วยกันเลย คือจริงๆแล้วถามว่าชิชอบทุกตัวไหมชอบทุกตัว
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีปัญหาเฉพาะจุดจริงๆ ก็ควรเลือกสูตรให้มันเหมาะกับเรา
ค่ะ
อย่างง่ายๆเลยค่ะ ก็คือสีชมพูตัวนี้จะเป็นอะไรที่ชีว่าครอบคลุมที่สุดตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนและก็วิตามิน
อืม
B3 ซึ่งมันจะช่วยเรื่องให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นสำหรับคนที่มีความคล้ำใต้วงแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า เพราะว่าจริงๆวิตามิน
ใช่
B3 นี่ก็เป็นส่วนผสมใน whitening ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในใช่เป็นส่วนผสมที่เขาใช้ในผลิตภัณฑ์พวก
จะอยู่ในพวกสกินแคร์
brightening whitening เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวเนาะอย่างอ่อนโยนอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรสีฟ้า
อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ชีชอบเหมือนกัน เพราะว่าตัวเนี้ยจะช่วยระงับเหงื่อทำให้เหงื่อมันออกน้อยลง ถ้าใครจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเหงื่อเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแหมคนเรามันถ้าคนที่มีเหงื่อเยอะมากๆ
อ่าอ่าอ่า
อย่างหนูมีเหงื่อเยอะแล้วก็มีกลิ่นอยู่แล้วฉะนั้นมันก็จะลดเหงื่อได้ประมาณนึงเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่า
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินอ e.
ก็คือสูตรนี้ทำให้ผิวตรงเนี้ยแห้งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือจริงๆ มันก็จะทำให้คุณมั่นใจขึ้นว่าอย่างน้อยๆเนี่ยลดโอกาสที่จะแบบว่าจักเปียกใช่ไหมฮะ
อืม ไม่เปียก
เต่าแตกอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เหมาะ
ค่ะ
พี่ว่าผู้ชายเนี่ยน่าจะ love สูตรนี้นะ ผู้ชายที่อาจจะเหงื่อออกเยอะหน่อย
อืมใช่ค่ะ
แต่ต้องฟังก่อนนะว่าไม่ใช่เหงื่อคุณจะไม่ออกเลยนะ ตรงนี้ แต่ว่ามันจะออกน้อยลง ทีนี้แล้วอีก2สูตรล่ะคะ
ค่ะ อีก2สูตรก็จะมีสูตรสีม่วงค่ะ
White and Smooth
ซึ่งสีม่วงเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของคนที่แบบมีขนคุดค่ะ หรือว่าแบบผิวตรงนั้นแบบมีหนังไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อ๋อ เป็นตุ่มๆ
ใช่คือชีเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ คือเพื่อนชีอะที่นั่นน่ะก็ใช้สีม่วง คือต้องบอกเลยว่าแบบคนที่ใช้ชีวิตต่างประเทศเขาอาจจะแบบไม่ได้สะดวกเหมือนบ้านเราที่ต้องไปทำเลเซอร์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะโกนขนหรือว่าถอนขนเองเขาก็เลยใช้สูตรนั้น
อ๋อ
แล้วก็สูตรสีเขียวเนี่ยก็คือมันชื่อว่า White
White and Repair สูตรสีเขียว
White and Repair ค่ะ White and Repair ก็คือตามชื่อเลยก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะใช่แล้วก็แบบช่วยซ่อมแซมบำรุงผิว
แล้วก็ ใช่ ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวใต้วงแขนอาจจะแบบว่ามีริ้วรอยนะครับเหี่ยวย่นมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับ White and Repair เพราะเขามีคอลลาเจนนะคะมาเติมมาทำให้ผิวตรงนั้นน่ะเรียบเนียนขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยังมีมัลติวิตามินนะฮะมาบำรุงเสริมด้วยให้ผิวตรงเนี้ยแข็งแรงขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็จริงๆ แล้วสำหรับคนที่ทำเลเซอร์มานะที่อยากให้ maintain ไปด้วยก็คือการใช้ Vaseline Dry Serum เพราะว่ามันจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แนะนำเป็นสูตรสีชมพูตัวนี้เพราะว่ามันมีวิตามิน
อืม
E วิตามิน B3 แล้วก็คอลลาเจนค่ะ ก็คือปรับผิวให้แบบสว่างขึ้น
อืม
แล้วก็ควรใช้อย่างต่อเนื่อง
มีสตินิดนึงก่อนจะทาว่าอันนี้นะฮะด้วยความที่ packaging นะน้องอาชิหน้าตาเหมือนสกินแคร์ทาหน้าทาตัวอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องประสิทธิภาพของการระงับกลิ่นกายแล้วก็ในการลดเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะฮะเพราะว่าเขามีสารนะครับที่ช่วยลด
ระงับกลิ่นกาย
ระงับกลิ่นกายนะคะแล้วก็ลดเหงื่อเนี่ยเหมือนกับในผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายทั่วไปเลยน้องอาชิเคยลองแล้วเนี่ยน้องอาชิคือ confirm ถูกต้องไหมฮะ
confirm เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยมันเหนียวเหนอะหนะมันแห้งไวไหม ถ้าเกิดว่าเทียบกับโรลออนบอกเลยว่านางแห้งไวกว่าโรลออนหลาย ๆ ยี่ห้อจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงสเปรย์เนี่ยชีบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้แห้งไวเท่า เพราะว่าคือมันก็เป็นแบบ dry serum เนาะแต่ว่ามันอยู่ใน
อืม
speed ที่เรารับได้เลย คือช่องแต่งตัวชีอะไม่มีแอร์แล้วก็อยู่ประเทศไทยเป็นหลักอยู่แล้วที่เนี่ยมันร้อนมาก
ค่ะอ๋อ อา
ฉะนั้นชีก็จะชอบใช้อะไรที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็แห้งไวแต่ว่าตัวนี้คือทาแล้วก็เวลาใส่เสื้อยืดทับอะมันก็คือไม่ติดเสื้อยืดแหละคราบมันก็ไม่ติดค่ะ
อืม อา
คือตัวนี้คือดีมาก แล้วก็สำหรับคนที่แบบอยากได้สักอันหนึ่งไม่รู้ว่าจะซื้อสีอะไรดีชีแนะนำเป็นแบบสีชมพูกับสีฟ้าคือเป็นสูตรที่ชีชอบแล้วก็คิดว่าน่าจะมีไว้2สูตรเพราะว่ามันเหมาะกับกิจกรรมที่แตกต่างกันไปแต่ละวันค่ะ
อืม อา คือสำหรับพี่อะตอนแรกพี่ก่อนที่พี่จะลองอะพี่รู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็นบอกว่าเป็นเซรั่มแต่จริงๆแล้วเนื้อเอาจริงๆเนี่ยพอทาเข้าไปเนี่ยก็ รู้สึกว่าเหมือนครีมใช่ไหมฮะแต่พอลูบไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็แห้งซึมไปเลยนะครับเข้ากับผิวไปเลยนะฮะทีเนี้ยด้วยความที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยเป็นครีมครีมแบบนี้ผิวใต้วงแขนเราจะลื่นๆเป็นเมือกๆเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนเวลาที่เราทาบอดี้โลชั่นปรากฏว่าไม่เลยคุณแห้งหายไปเลยนะฮะแล้วก็คือรู้สึกว่าเบาเหมือนไม่ได้ทาอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอาชิสาธิตซิว่าปริมาณการใช้หนูใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
ได้เลยค่ะก็ปริมาณการใช้ของชีชีก็จะบีบมาในปริมาณแบบแค่จึ๊กเดียวอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วน้องก็จะถูลงไปอย่างนี้ได้เลยที่
ก็คือตัวหัว
ใช่ค่ะคือเขาทำมา
ก็คือดีไซน์มาให้เพื่อเหมือนเป็น applicator วนถูกไหมฮะ
ใช่ เพื่อไม่ให้เลอะมือค่ะใช่ค่ะแล้วก็แบบทาไปได้เลยแต่ว่าก็เลือกทาในปริมาณที่พอดีเพราะถ้าเกิดว่ามันมากจนเกินไปมันก็อาจจะแบบมันโอเวอร์ค่ะพี่ชัยให้ทาในปริมาณพอดีเหมือนเวลาที่เราทาสกินแคร์แล้วก็ต้องทาในปริมาณพอดีของหน้าใบหน้าเราไม่ต้องทาเยอะเกินไป
อ๋อ อ่ามันก็เยอะ ใช่ เพราะถ้าทาเยอะเกินไปเขาก็ซึมยากนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผลิตภัณฑ์ไม่ดีนะเพียงแต่ว่าปริมาณที่เราทาเราอาจจะเยอะเกินไปคือบางคนกลัวไงว่าอาจจะเป็นคนมีกลิ่นตัวเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะต้องทาเยอะๆไม่เกี่ยวนะฮะฉะนั้นเนี่ยคุณทาในปริมาณที่พอดีกับวงแขนพื้นที่ของคุณน่ะก็เอาอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบรักโลกมากๆแล้วรู้สึกว่าการใช้สเปรย์มันแบบเป็นการสิ้นเปลืองคือถึงว่า
มันหมดเร็วใช่ไหม
มันใช่มันหมดเร็วแล้วมันก็เปลืองเงินด้วยนะคะแล้วชีรู้สึกว่าแบบมันมีความรู้สึกเย็นๆแบบที่พี่ชัยบอกมันแบบชีก็เลยไม่ค่อยชอบใช้แล้วตัวเนี้ยคือมันก็คือแบบหมดช้าแล้วก็อยู่ในราคาที่แบบดีมากคือสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแบบน้องๆ
อืม อืมอืมอืม อืม อ่า ผู้ชายก็ใช้ได้นะ
ใช่ใช่ค่ะแบบน้องๆวัยเรียนวัยนักศึกษาชีก็กล้าแนะนำเพราะว่าราคาถูกมาก
อืม ที่บอกว่าราคาดีนี้บอกพี่ให้ชื่นใจหน่อยซิว่าราคามันเท่าไหร่คะ
ราคา 30 ml ก็คือ 69 บาทค่ะ แล้วก็จะมี 50 ml 119 บาท 50 ml ก็จะมีทุกสีเลย
อืม
แต่ว่า 30 ml ก็จะมี 2 สีนี้นะคะที่ได้เห็นกันตรงนี้เลย
ก็คือสีฟ้ากับสีชมพูเท่านั้นก็คือแบบ69
ใช่ค่ะ
บาทอันนี้คือไซส์เท่าไหร่คะ
อันนี้คือไซส์ 30 ml ค่ะ
อุ้ยตายละแล้วหาซื้อง่ายมากในเซเว่นก็มีซูเปอร์มีทุกที่ถูกไหมฮะ
เซเว่นก็มีค่ะ ใช่
เลอค่าราคาน่ารักสุดๆคุณนะฮะถ้าใครอยากมีผิวใต้วงแขนกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีกลิ่นกายนะครับแล้วก็ช่วยลดเหงื่อด้วยเนี่ยเชิญ Vaseline Dry Serum เชื่อชัย
เชื่อชัยค่ะ